สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับแว่นตา Ray-Ban ทั้ง สิบ รุ่นนะครับ ที่ขายดีมากๆของร้านเรา วันนี้จะมีรุ่นอะไรบ้าง จะพามาชมเลยครับ และรุ่นแรกนะครับในวันนี้เปิดตัวกันด้วยรุ่นของ brand ambassador ของเราที่ใส่นะครับ กับตัวนี้รุ่นของ Jeff Satur นะครับ ตัวนี้ Jeff Satur ใส่ขึ้นเป็นหน้าปกแบบนี้เลยครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น double bar ที่ใส่ง่ายมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สังเกตนะครับว่าปกติแล้วครับรุ่น Aviator หรือว่า double bar นะครับ ตัวนี้จะย้อยกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้พอสั้นลงนะครับ สามารถสวมใส่ง่ายใส่สบายมากๆ แล้วก็เข้ากันได้กับทุกลุคเลยนะครับ ใส่ให้ดูนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ character ไหนก็ใส่ได้นะครับ เท่ได้ไม่ซ้ำใครนะครับ รุ่นนี้นะครับมีสีดำแบบนี้นะครับ สีเงินแล้วก็ตัวนี้ตัดเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัดเลนส์ progressive ได้เลยสำหรับตัวที่สองนะครับมาอยู่กันที่ตัวนี้เลยสายวินเทจบอกเลยว่าวินเทจตัวนี้ต้องหาและต้องเก็บจริงๆครับ ตัวนี้เป็น Clubmaster นะครับที่เป็นสีลายกระแล้วก็เป็นสีทองด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สวมใส่เข้าได้กับทุก character นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นสายวินเทจนะครับคนที่ทำงานสาย art สายศิลป์ต้องการความติดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตัวนี้เข้ามากๆนะครับและคนที่หน้ากว้างสวมใส่สบายครับตัวนี้ยังอยู่กันที่ตัวที่เป็นตัว Clubmaster นะครับแต่ว่า Clubmaster ตัวนี้พิเศษกว่าธรรมดา ตัวนี้เป็นรุ่น Light Force นะครับรุ่น Light Force ตัวนี้เป็นสีที่สวยมากๆเป็น Light Force สีทองและสีดำแบบนี้นะครับรุ่น Light Force ดียังไงรุ่น Light Force บอกเลยว่าเป็นขาสปริงแบบนี้ด้วยนะครับนี่มีความพิเศษมากๆเลยและก็ Light Force นะครับวัสดุตรงนี้นะครับเป็นวัสดุพิเศษที่จะให้ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงและมีน้ำหนักที่เบามากๆนี่นะครับถ้าเทียบกับตัวที่เป็น Clubmaster ตัวเมื่อสักครู่ตัวนี้จะได้ลุคที่เป็นทางการมากยิ่งขึ้นได้ความเท่ความเนี้ยบความ smart มากขึ้นนะครับใส่สบายมากตัวนี้เบาจริงๆและอยู่กับ Clubmaster ตัวต่อไปนะครับ Clubmaster ตัวสุดท้ายที่เราจะแนะนำในวันนี้รุ่นนี้เป็น Clubmaster ตัวใหม่คอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะครับที่วัสดุเป็นไทเทเนียมด้วยนะครับตัวนี้มาในสีดำเงินนะนี่เห็นดำเงินไหม ให้ดูนะครับการสวมใส่นะครับ ตัวนี้จะสวมใส่สบายนะครับแล้วก็ได้ character ที่ดูเป็นทางการเหมือนตัว Light Force เมื่อสักครู่เลยนะครับแต่ว่าจะได้ความเนียบที่มากยิ่งขึ้นต่อมารุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ของ Ray-Ban นะครับบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆเพราะอะไรครับดูที่มือนะหนึ่ง สอง สามชึบ ขาตัวนี้นะครับต่อให้ไม่ใช่ขาสปริงแต่ว่าเขามีการดีไซน์พิเศษแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ด้วยความที่เป็นขาพิเศษดีไซน์แบบนี้ครับเวลาเราใส่ด้านหน้าเราจะไม่เห็นนะเราจะไม่เห็นแต่ว่าพอเวลาเราสวมใส่จริงอะ ตัวนี้เขาจะมีความกว้างและเข้าได้กับทุกรูปหน้าจริงๆนะครับตัวนี้ใครหน้ากว้างสวมใส่สบายแน่นอนนะครับด้วยขาพิเศษแบบนี้ดูด้านข้างแบบนี้ก็จะไม่เห็นไอ้ตรงขาที่ขาเมื่อสักครู่นะครับแต่ว่ามันก็จะได้ความเท่ได้โลโก้ตัวนี้โลโก้นูนด้วยนะครับตัวนี้พิเศษมากๆตัวนี้ต้องลองสวมดูนะครับ ต่อมาเป็นรุ่นนี้ครับ นี่รุ่นนี้เป็นดีไซน์เรียบหรูดูแพงมากๆนะครับ ตัวนี้แล้วบอกเลยว่าตัวนี้ทำราคามาดีมากสำหรับดีไซน์แบบนี้ วัสดุนะครับ ตัวนี้วัสดุดีมากๆ เป็นโลหะนะครับ โลหะพิเศษของ Ray-Ban นะครับ และ character ของการสวมใส่บอกเลยว่าเข้าได้กับทุกรูปหน้าจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีสีนี้นะครับที่เป็นสีเงิน และก็มีสี light gold นะครับ สีทองสว่างด้วย ตัวนี้สวมใส่ได้ทุก character นะครับ ใส่ง่ายทุกคนใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ได้นะครับ นี่ต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากได้ลุคที่ไม่เป็นทางการมากนะครับ กับ Ray-Ban รุ่นนี้จะเป็นทรงหยดน้ำหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ แต่ว่าตรงคิ้วเนี่ยครับจะมีตัดแบบนี้ที่ทำให้เรายังได้แสดงความเป็นคิ้วของเราอยู่นะครับ ตัวนี้ใส่ง่ายลดความเป็นทางการลง จะมีสีดำนะครับ สีเงินแล้วก็สี pink gold ด้วยนะครับ รุ่นนี้สวมใส่ง่ายทุกรูปหน้าเลยนะครับ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะครับ นี่ ต่อมารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นวัสดุไทเทเนียมนะครับ วัสดุมีความยืดหยุ่นสูง สวมใส่สบายน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ใครที่กำลังมองหาแว่นสำหรับใส่เลนส์ progressive ตัวนี้ใส่สบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างด้วยความที่เขาเป็นแบบร้อยเอ็นนะครับ เป็นแบบกรอบครึ่งแบบนี้ครับทำให้การมองวิสัยทัศน์ด้านล่างเนี่ยสบายมาก เราไม่รู้สึกว่ามีอะไรมาขวางตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้านิยมตัดเลนส์ progressive กันอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางหรือรุ่นสูง ตัวนี้สวมใส่สบายแล้วก็ balance น้ำหนักค่อนข้างดีเลยครับนี่ อีก สอง รุ่นสุดท้ายนะครับ มาที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่บอกเลยว่าทำราคามาดีมาก ให้ดูราคานะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ตัวนี้วัสดุนะครับของ Ray-Ban ตัวนี้เป็นได้โลโก้นูนด้วยนะ ขาเล็กเห็นเป็นวัสดุอะซิเตตแบบนี้นะครับ แต่น้ำหนักเบามาก ตัวนี้สวมใส่สบายขาค่อนข้างยาวนะครับ ใครที่มีรูปหน้ากว้างนะครับ ตัวนี้สวมใส่ได้นะครับ มี character ที่ค่อนข้างเป็นทางการ สีดำแบบนี้จะเป็นทางการนะครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ลุคที่แบบ informal หน่อยๆนะครับ เป็นลุคแบบ casual casual ตัวนี้มีสีใสด้วยนะครับ สีใสเป็นสีใสแล้วก็สีเทาใสตัวนี้มีนะครับ สามารถดูได้ที่ร้านของเราทุกสาขาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีแป้นจมูกด้วยนะ และความไม่มีแป้นจมูกตัวนี้นะครับ เป็นแป้นจมูกที่แบบ built-in แบบนี้ที่เป็นมันสูงขึ้นมานะครับ สูงกว่าตัวปกติทำให้เข้ากับรูปหน้าของคนเอเชียได้นะครับ ตัวนี้ใส่สบายมากๆเลย และรุ่นสุดท้ายนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คนเอามาตัดเลนส์ progressive กันเยอะมากๆ ตัวนี้ด้วยความที่หน้าเลนมีความกว้างสูงนะครับ และที่สำคัญมีแป้นจมูกด้วย การสวมใส่กระชับ fitting ดีมากๆ ตัวนี้ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆนะครับ ก็เป็น Ray-Ban รุ่นนี้นะครับ ทรงหยดน้ำสวมใส่ง่าย และนี่นะครับคือ Ray-Ban ทั้ง สิบ รุ่นที่ร้านของเรานำมาขายนะครับ และเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆที่ผมมาแนะนำวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบแว่นตา Ray-Ban นะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ร้านของเราเติมสต็อกกันเต็มแน่นๆ มากๆเลยนะครับ บอกเลยว่ามีการเลือกอย่างละลานตาแน่ๆ แล้วก็น้องๆที่ร้านทุกคนนะครับ มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางแว่น Ray-Ban นะครับ สามารถแนะนำแว่นตาให้เข้ากับรูปหน้าของทุกคนได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปของเราด้วยนะครับ เพื่อในคลิปหน้านะครับ ผมจะได้มาแนะนำแว่นตาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ และใครที่สนใจเรื่องไหนเกี่ยวกับแว่นตานะครับ คอมเมนต์กันมาบอกนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะได้มาเล่าให้ฟังใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ